ห้วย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 แม่นหยังหั่น
ฮะ
เฮ็ดหยังอ้าวอ้าวโอ้ย
ซื้อเสียกมา
บ่มีผู้ใดว่าหยังให้นะคือสิเครียดคักเครียดแหน่แท้
<chuckles> ข้อยสิแขวนราวตากผ้า
ติ <laughs>
ข้อยบ่ได้เครียดให้ผู้ใด
ติ
ข้อยเหลือใจข้อยไปซักผ้าร้านอบแห้งร้านสะดวกซัก หมดเงินร้อยซาว ฮอดแต่ก็บ่แห้งเปียกบอดยอด
อืม เอาแต่เก่ามันอบแห้งมันแห้งเลยเดะล่ะ
มันแล้วแต่ อั่น แฟรนไชส์ของเขาเจ้า
โอ้ ยบ่ผ่าน
เซาเซาบ่ผ่าน สู้ อั่น ซักอบธรรมดาบ้านเราดีกว่า
มั่งมั่งมั่งสิขึงให้
เอ้า
ค่อยสิเคียงดีมา
บ่
อ่ะมันจับกล้อง
ป๊าด ดูถูกฝีมือข้อยเดะนี่
บ่อันนี้ลูกเสือสามัญลูกเสือสำรองมันต่างกัน
เอออา ๆๆลูกเสือเฒ่า <chuckles>
เสือเฒ่ามันต่างกัน
นี่แหละค่ะพี่น้อง <coughs> โอ๊ย เปียกบืดยืด แต่ให้ปุ้ยมัดปุ้ยก็มัดบ่เป็น เส้นเดียวบ่รึสองเส้น เอาสองเส้นก็ได้พี่ ขึงมาหาพี่นะ ได้เชือกเส้นละซาวบาทแล้วพี่น้อง <chuckles>
ต่อกัน
ฮะ มันห้าเมตร
ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ต้องแค่อันเดียว
มันก็ต้องต่อกัน
ไม่ต้องต่อ อันนี้เป็นอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่เป็นอันหนึ่งไปเลย ตึง ๆ เด้อหญิง
เดี๋ยว
หาว่าฉันดึงให้
ไปตึงๆมันสิเฮ็ดหยัง
เออ เอา ๆ เอาวิชา เออ ๆ ๆ เด็กน้อยพากันเฮ็ดหยัง พู้นทางเทิงพู้น <chuckles> โอ้ เพิ่นเฮ็ดฮอดเรือนฮอดหยังเป็นเว้ย เฮ็ดจั่งใดเอ้า ตึง ตึง คันแม่นข้อยข้อยเฮ็ดบ่เป็นเดะนี่ หาอีก ตึง ฮัด วัน ทู คอ เออ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย อิ๊ช กัดแข้วอยู่ <laughs> เออ เออ เฮ็ดจั่งใดเอ้า นี่ล่ะพี่น้อง วิชาลูกเสือแม่ติ๋ม บ่แม่นวิชาลูกเสือดอก วิชาหมอลำ <laughs> เออ เอาไป เออ ว่างหั้นแวะซื้อไม้แขวนไม้หยังมาแล้ว ก็เลยซื้อเชือกอันละซาวบาทนี่แหละ โอ้ โอ้ แล่นไป อั่น ซักในโกสุมพู้น มันมีร้านซักอบรีดอยู่หั้นเนาะ
มื้อนี้สิไปเฮ็ดสีผมจนบ่ได้เฮ็ด
เออ จะบ่ได้เฮ็ด
ข้อยสูนหลาย
ท่าซักผ้าบักโดน
ว่าสิไปจักชั่วโมงเราใช้เวลาจักชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่าพู้นน่ะ ได้ไหม
ได้
เพิ่นคือสิบ่ทันได้ก่ออันนี้ใหม่อีกดอกมั้งบ่ทันได้ก่ออิฐง่ายดอก
บ่ดอก
เส้นเดียวบ่ ต่อสองเส้นแล้วไป ต่อไปนี่อีกเส้นหนึ่ง
บ่ได้เฮ็ดดอกมื้ออื่นพู้นล่ะมื้อนี้จนค่ำไปซักผ้าจนค่ำ
ตึงบ่ เออตึงอยู่ เออ
ก็เลยงึดหลาย
เออตึงตึงได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ตึงอีหลีเว้ย ตึงคือแม่ใหญ่ติ๋มเลยพี่น้อง <laughs>
ป้าตึงๆ
เอ้ยบรรยากาศหอเป็นตาอยู่บ่พี่น้อง แหม พู้นน่ะ
เพราะว่าตึงๆจั่งซี้เนาะคนเว้าขวัญกูบ่รู้
อืม
เอาส่วนมันอยู่ใส่
จะเบิ่งเด้อตากผ้าจักหน่อยฝนตกข้อยสิได้แล่นออกมาเก็บผ้าอีก
อืมตัวมันอยู่ใส่
ไส กุสุกุสุนี่ไงดึงมานี่เอามือออกก่อน เอามือออกมองไม่เห็นอย่ามาดึง <laughs> ผู้หนึ่งโดนดึงสนหนึ่งผู้หนึ่งมาดึงสน เอา
อืม ไม่ใช่
อันนี้อันนี้โอ้ยของแม่ยายติ๋มดึงสนทางนี้ข้อยดึงสนทางนั้นมันเลยบ่ออก เป็นไดแหน่พี่น้อง <laughs> ไปหาอีน้อยน้อยนั่นล่ะเป็นจั่งใดจ้า
ห้องมันบ่มันมันเขาก็สิเมียนอยู่ล่ะแต่ว่ามันบ่มีหม้องไว้มันบ่มันบ่เป็นห้องกว้างแหมพี่น้อง
มัน มันไม่ใช่หอพัก มันห้องแคบแคบอีหลีพี่น้อง
ห้องแคบๆแคบๆ
มันก็บ่แม่นหอพักเนาะมันก็เป็นรีสอร์ทน่ะแหม รีสอร์ทที่แบบว่า <coughs> คนมาแล้วก็ไป ไปแล้วก็มาพักชั่วครั้งชั่วคราวจั่งซี้นะ มันบ่คืออันนี้ อันนี้มันหอพักเห็นบ่ นี่เฉพาะตรงห้องพวกปุ้ยนี่มัน มันจั่งโล่งมันจั่งใหญ่ ถึงมันจะไม่มีระเบียงข้างหลังก็เหอะ แต่ว่าห้องมันใหญ่ อากาศมันถ่ายเทได้แบบสบายสบายเลยนะ อืม สิได้ตากบ่ผ้า ฝนสิบ่บึ้มก่อนติ อย่าว่า ฟ้าใสกำลังว่าบ่ ยายแพง ค่าไฟมาแล้วล่ะ คือบ่ทันมีเงินติ <laughs> ผู้ใหญ่ก็เลยว่า เดี๋ยวเอื้อยออกให้ก่อนก็ได้ ผู้ใหญ่ว่าจั่งซี้ <coughs> พอดีมื้อนี้ก็เอาให้ฟ้าใสนำพอดีล่ะ สองพันสี่ เออ สองพันสี่
คือเราก็ไปเบิ่งการเป็นอยู่แล้วมันมันถิ่มกันมาบ่ได้ดอกมันมีส่ำนั้น
อืม <laughs>
แม่ก็เลยว่าอั่นอดสาเอาซะก่อนลูกหลานจักหน่อยก็ออกงานดอกแม่ก็เลยว่า
เออ เออ อยู่อีกเดือนเดียวหนึ่งดอก อดเอา แม่ติ๋มหัวสักทวนลงพู้นเด้อ เอาดีดีเด้อ ยายเจ้า
บอกว่าอย่าเอิ้นกูยายกูปวดขาปวดแขนสิมาเอิ้นเฮ็ดหยังยายยายเย้ยๆ
เออ ได้แล้วไป เบิ่งบอกพ่อเลา พ่อเลาเหลียวเบิ่งอยู่ว่าพากันเฮ็ดอิหยังว่าสิว่า ตอนนี้ อั่น เด็กน้อยก็ซ้อม พากันซ้อมดึกค่ะพี่น้อง ซ้อมดึกทีนี้ก็เลยแบบว่า สิให้มาไลฟ์สดนำแม่ติ๋มบ่ทันได้มีเวลามาไลฟ์ดอก นอกเสียจากว่าปุ้ยก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะซะก่อน <coughs> แล้วบัดแม่แหม่มมาพู้นเราจั่งบะลึมบึมบั่มเนาะ เพราะหนูไม่อยากให้เงินผ่านบัญชีหนูเยอะ บ่แม่นหยังดอกค่ะ หนู หนู เดี๋ยวคนสิว่านั่นว่านี่หนูบ่ชอบ เปิดเลย อืม ไม้แขวนน่ะอยู่นี่
ป๊าด
โอ้ยกระเป๋าเบิ่งแหน่เอามาไว้จั่งซี้ก็บ่เอาเข้าในห้องให้มันเรียบร้อยเนาะ ห้องก็เปิดแล้วแหม
ห้องจั่งใดบ่เปิดกุญแจให้
บ่เปิดจั่งใดเขาเปิดแต่โดนโดนพู้น <laughs> สิฆ่ากันแล้วพี่น้องตากผ้าบ่ทันแล้วอยู่ <laughs>
ขามึงล่ะ
เออไปเอาไปเอาในห้องมาอีกไปไม้แขวนน่ะ นี่ห้องนี้ถึงมันถึงมันสิบ่มีระเบียงข้างหลังแต่ว่ามันโล่งแหม หน้าต่างข้างหลังน่ะเปิดออกน่ะลมทั่งมาฮอดพี้ หน้าต่างอันนี้ก็เปิดลมก็ทั่งไปทั่งมาพี่น้องเย็นดีแบบ ห่าลางมื้อบ่ได้เปิดแอร์เนาะเรานอนบ่ได้เปิดแอร์จักเที่ยเนาะ
อืมบ่ได้เปิดแอร์สตาร์ทแอร์ไว้แค่ประมาณสิบ
สิบสิบห้านาทีก็แล้วเย็น
ยี่สิบนาที ก็แล้วแล้วก็เปิดพัดลมแล้วก็
เออ
นั่นเลย จับเข้าไป
บัดยามนี้บ่ปิดเด้อประตูออกมาปิดด้วยสิ อืม <coughs> โอเค เดี๋ยวจะยกอันนี้ไปให้ โอ้ยข้อยเหลือใจข้อยไปซักผ้า บ่แห้งบัดนี้แหมโอ้ <laughs> เที่ยเดียวเท่านั้นล่ะจ้า เดี๋ยวเดินไปบอกพ่อก่อนแกก่อนว่าเดี๋ยว พ่อบ่ทันเฮ็ดรั้วง่ายดอกเดะเนาะเดี๋ยวหนู เขียนให้ตากผ้าชั่วคราวก่อนสิว่าจั่งซี้เด้อ ไปหาพ่อเลาก่อนเด้อ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ถ่ายความเคลื่อนไหวว่าโอ้ยพากันเฮ็ดอิหยังอิหยังอยู่จั่งซี้นะห่าบ่มีคลิปใหม่เบิ่งหั้นนะก็เบิ่งคลิปหมู่ข้อยนี่แหละมาลกโปกเปกไปก่อนเนาะ โอเคค่ะเจอกันมื้อแลงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไลฟ์สด <coughs> ไลฟ์สดสะสมมาลัยเนาะ คันมาลัยแสนแตกหมู่เจ้าก็ท่าเบิ่งนางเอกวงสามล่ะจ้า <laughs> นางเอกวงสาม ลำเพลินกกขาตันค่ะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ